สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลบอลเต็งบอลสเต็ปสองนะคะมื้อนี้นู๋เล็กสิมาวิเคราะห์บอลคู่ใดลีกใดนะคะ ก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กพร้อมเด้อจ้า เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะสิบ่ได้พลาดที่เด็ดบอลดีๆจังเช่นมื้อนี้กับนู๋เล็กในทุกๆมื้อเลยนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ และสำหรับคู่แรกที่นู๋เล็กยกมาวิเคราะห์นะคะ จะอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันค่ะ เป็นคู่ของกอยเทอร์นะคะปะทะบาเยิร์นมิวนิกค่ะ คู่นี้สิแข่งเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีบ้านเฮานะคะ หรือว่าตีหนึ่งครึ่งนะคะ เรทราคาเปิดมาที่ทีมเยือนค่ะบาเยิร์นมิวนิกนะคะต่อราคาบอลสองลูกครึ่งควบสามนะคะ อ่ะเข้ามาต่อกันจากสถิติการพบพ้อกันของคู่นี้กันเลยนะคะ คู่นี้นะคะเขาพบพ้อกันมาแล้วสามเทื่อนะคะบาเยิร์นมิวนิกค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกอยเทอร์นะคะก็ชนะไปด้วยสกอร์หกประตูต่อสองค่ะ กอยเทอร์ค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นนะคะกาแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามค่ะ ในนัดล่าสุดนะคะบาเยิร์นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกอยเทอร์นะคะ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ค่ะ สำหรับผลงานหานัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะคะกอยเทอร์ กะสิมีตามนี้เลยนะคะสตุตการ์ดค่ะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกอยเทอร์นะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งค่ะกอยเทอร์ค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เมเนียค่ะ เสมอด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะไม่ค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกอยเทอร์ อ่าชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ค่ะกอยเทอร์นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโวบวกนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองค่ะ แฮร์ธาเบอร์ลินนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกอยเทอร์นะคะ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งค่ะ ต่อกันที่สถิติหานัดหลังสุดของทีมเยือนกันเลยนะคะ เบเมนค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิกนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสิบสองค่ะไบเยิร์นมิวนิกนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแฮร์ธาเบอร์ลินค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ค่ะ อาร์บีไลซิกนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิกนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ค่ะ บาร์เซโลนานะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิกนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามค่ะ ในนัดล่าสุดนะคะบาเยิร์นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบคุมนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อศูนย์เลยค่ะ อาจวดกันต่อที่ทัศนะเกมในมือนี้กันเลยนะคะกอยเทอร์นะคะสิเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมบาเยิร์นมิวนิคค่ะ โดยเจ้าบ้านกอยเทอร์ภายใต้การเฮดทีมของสเตฟานไลเทิร์นนะคะ ผลงานก็ยังคงบ่สู้ดีนะคะ ประกอบกับหาชัยนัดแรกยังบ่ทันใดๆเลยนะคะ กับลีกใหม่ เกมที่แล้วของพวกเขานะคะ ก็เป็นการแพ้มาต่อแฮร์ธาเบอร์ลินค่ะเฮ็ดให้ตลอด หก เกมหลังสุดกับทุกรายการนะคะ ยังคงบ่ทันได้ชนะไผเลยนะคะ เกมรับเองก็ยังคงมีปัญหานะคะ ผิดกับทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะคะ โดยกุนซือยูเลียน ขออภัยค่ะ ยูเลียน โอ้ย ยูเลียน นาเกลมันนะคะ ที่ระบบทีมเวิร์กในเวลานี้นะคะ ลงตัวสุดๆไปเลยนะคะ คุณภาพในการถล่มประตูก็ยังองลงมาแบบต่อเนื่องเลยนะคะ แถมสถิติการเจอกันเจ้าบ้านก็ยังกินขาดมาตลอดนะคะ ดังนั้นเกมนี้นะคะ นูเล็กคิดว่ากอยเธอนะคะบ่น่าสิขวางพี่เสืออย่างเช่นบาเยิร์นมิวนิกเข้าได้ดอกค่ะ ที่เด็ดมื้อนี้นะคะ ก็เลยเลือกฟันต่อไปทางบาเยิร์นมิวนิกนะคะ ผลสกอร์ที่คาดค่ะ ก็จะเป็นศูนย์ประตูต่อสี่จ้า อ่ะต่อกันคู่ที่สองที่เฮายกมาวิเคราะห์ในมื้อนี้กันเลยนะคะ จะอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษค่ะ เป็นคู่ของโคเวนทรีนะคะปะทะปีเตอร์โบโรนะคะ คู่นี้เขาสิแข่งเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะคะ เรทราคาบอลเปิดมาที่เจ้าบ้านนะคะ โคเวนทรีค่ะ ต่อราคาบอลครึ่งควบลูกนะจ๊ะสำหรับสถิติการพบพ้อกันของคู่นี้นะคะ พ้อกันมาแล้วสิบเทื่อนะคะโคเวนทรีค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีเตอร์เบโรนะคะกะเสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ ปีเตอร์นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเวนทรีนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองค่ะ ปีเตอร์เบโรนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเวนทรีนะคะกะเสมอไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะคะ ในนัดล่าสุดโคเวนทรีค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีเตอร์โบโรนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งค่ะ นัดล่าสุดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีเตอร์โบโรนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองค่ะ ต่อกันด้วยสถิติการแข่งขันหานัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านกันเลยนะคะโคเวนทรีค่ะ เปิดบ้านมาเจอเรดดิ้งนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งค่ะ ควีนปาร์คเรนเจอร์นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเวนทรีค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะคะ โคเวนทรีค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิสเดนโบกนะคะก็ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ค่ะ โคเวนทรีค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาร์ดิฟซิตี้ค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ ในนัดล่าสุดนะคะ มิลวอลนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเวนทรีค่ะก็เสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ ต่อกันที่สถิติการแข่งขันห้านัดหลังสุดของทีมเยือนนะคะ เบกตันค่ะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมปีเตอร์โบโรนะคะก็ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ ส่วนปีเตอร์โบโรนะคะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บอมวิชนะคะ อ่าเวสต์บอมมิชนะคะก็แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งค่ะเซฟฟิลด์นะคะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีเตอร์โบโรนะคะชนะไปด้วยสกอร์หกประตูต่อสองค่ะเรดิงนะคะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมปีเตอร์โบโรนะคะชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งค่ะนัดล่าสุดค่ะปีเตอร์โบโรเปิดบ้านการมาเยือน ของแฮมเออเบอร์มิงแฮมนะคะชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ค่ะ ต่อกันที่ทัศนะเกมในมื้อนี้กันเลยนะคะ โคเวนทรีนะคะสิเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมปีเตอร์โบโรค่ะ โดยเจ้าบ้านโคเวนทรีนะคะภายใต้การเฮ็ดทีมของมาร์คโรบินนะคะยังพาลูกทีมเดินหน้าเก็บแต้มแบบ เอ่อขออภัยค่ะสำคัญมาได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เกมที่แล้วของพวกเขานะคะของพวกเขานะคะก็เป็นการเสมอกับมิลวอลมาได้นะคะเฮ็ดให้ตลอดสามเกมหลังสุดของพวกเขายังคงบ่ทันได้แพ้ไผเลยนะคะ ส่วนฝั่งของทีมเยือนปีเตอร์โบโรนะคะปลดล็อกตัวเองมาได้ในเกมที่แล้วก็จริงนะคะ แต่ทว่า ภาพรวมเองก็ยังบ่เข้าที่นะคะ เกมนอกบ้านก็ยังเป็นปัญหาหลักอยู่นะคะของทีม เพราะยังบ่ทันได้ชนะชนะไผอยู่นะคะ ขออภัยค่ะที่ว่าบ่ชัดเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะคะ เกมนี้โคเวนทรีนะคะ เจ้าบ้านน่าสิมีลุ้นสานต่อผลงานที่ดีได้มากกว่านะคะ ที่เด็ดมื้อนี้นะคะหนูเล็กก็เลยฟันธงต่อไปทางโคเวนทรีนะคะผลสกอร์ที่คาดนะคะ ก็จะเป็นสองประตูต่อศูนย์ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมในมื้อนี้นะคะหนูเล็กก็เลือกต่อไปทางทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกนะคะในศึกบุนเดสลีกานะคะ ส่วนคู่ที่สองนะคะศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็เลือกต่อไปทางโคเวนทรีนะคะ ถ้าใครมักนะคะก็ตามหนูเล็กมาได้เลยนะคะ ถ้าบ่มักนะคะก็สามารถแทงสวนได้เลยนะคะ มีความคิดเห็นจังใดก็ลงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของหนูเล็กได้เลยนะคะ แล้วหนูเล็กสิไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะหนูเล็กก็อยากจะฝาก Facebook Fanpage ของหนูเล็กไว้พร้อมเด้อค่ะ ชื่อเฟซหนูเล็กปิกาจูค่ะ แล้วก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี หนูเล็ก underscore เจ็ดแปดเก้า พร้อมเด้อค่ะ ตรงนี้สามารถพูดคุย แล้วก็ขอเป็น ครู วี ไอ พี ได้เลยนะคะ หนูเล็กมีทั้งเป็นกลุ่มให้พร้อมนะคะ เข้ามากันหลายๆเลยนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้เนาะหนูเล็กก็ต้องขอประทานโทษประทานอภัยสำหรับที่ติดข้องหรือว่าติดขัดไปนะคะ ในช่วงหนึ่งที่เว้าบ่ชัดหรือออกเสียงบ่ชัดนะคะ ต้องขอประทานอภัยอีหลีค่ะ อ่าเกือบลืมไปนะคะหนูเล็ก มีช่องทางให้เล่นเกม ร่วมสนุกกับหนูเล็กทายผลได้ที่ แอดโคปาเจ็ดแปดเก้านะคะ ตรงนี้มีแอดนำหน้าพร้อมเด้อจ้าเข้ามากันอ่าร่วมทายผลกันได้หลายๆเลยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ